วันนี้วันที่3สมีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่88ที่ข้าพเจ้านายทวชัยขอถวายเสียงสดสาสธยายพาะสูตรพระบริศและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมาูชาสังฆาบูชาและอาจารยาา์ยบูชาแดี่ครูบาอาจารย์หลายขอจิตของข้าพเจ้าจรงตั้งมันน่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิดจดจ่อในอักขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิดบทที่1บทสวดสุนุมเทวดาสมันตาจาราวาเวสุอัตตาขันชาตุเทวตาอาศาธรรมมุนิรีราชาสาสุนาตูสาคามหะาทาังสาเคกาเมจโรเปเีเลสีคาราตาเตจันตาลิเกวิมานีทีเปรัตเ,จาาเิจาคาเมจาลูวนาคาหานีเทหวัตุมีเขเต ภูมิมาเทียนตูเทวชาลาทวีสเมยาขาคันทาพระนาคาตินทันตาสั้นติเกยังมูนีวะลักนณางสาทโวเมสุนันโตธรรมมาสวนากาโลยามพระทันตาธรรมมาสวนากาโลอยมพระทันตาธรรมมาสวนากาโลอยมพระทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมีนาสกาเลนาพุทธังปิภูเชีมีอิมินาสกาเลนธาธรรมะปิภูเชีมีอิมินาสกาเลนาสังทัง,งปิภูเชีมีบทที่สามบทการพันละตะาตายพันะหังสัมมาสัมพุทโธพระขมาพูถังพระวันตังพิวาเทมีสวากาโตพระวัตตาธโมธรรมังนามาสามีสุปติปันโนพระวัตโตส,ร,สร,ร้างวัรส,สร้างโคสร้างทางนรมามีบทที่สี่บทส่วนนามการสี่ทีคาถา นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนะพระธาพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยมปีพูดทางสระนังขชามีตาติยมปีทำมังสระนังข้ามีตาติยมปีสร้างทางสระนังข้ามีบทที่หกบทสดสัจจาคิริยาคาถาหน้าถีเมสระนังอัญังพุทโธเมสระนังวลังเอเตนะสัจจาวาเทนะโสติเมหุตุสัพทาหน้าถีเมสระนังอัญญ์ทมโมเมสระนังวลังเอเตนะสัจจาวาเทนะโสติเมหุตุสัพทาหน้าถีเมสระนังอัญังสร้างโพเมสระนังวลัง เอเจนะสัจมาเจนะโสติเมขตุสัพพะทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอีติปิโสภะคะวาหัางซ้ำมหาซ้ำภูโทวิชาเจรนาซ้ำฝันโมตุกโตโลกวิทุตะโลปุริสาตธรรมาสาลาทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติบทที่แปดธรรมานุสติสวาคาโตภะคะวะตาธรรมโมสั่งที่ติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโภฟันนะยิโกปัจจ่าตังเวริสะโภวินยูหิติบทที่เก้าสังฆานุสติ โสปฏิปันโนภควะโตสาบภะสังโฆโหชุกปฏิปันโนภควะโตสาบภะสังโฆยายาปฏิปันโนภควะโตสาบภะสังโฆสามีเกปฏิปันโนภควะโตสาบภะสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสายุพาณิอัตปุริสาภูคารายเสสะภะคะวะโตสาบภะสังโฆอาวุนายโยปานุนายโยท้ายขินายโยอัญชลีกาลานิโยอานุตาลังคุยญาเกตังโลกาสาติบทที่สิบลัตนสูตร ยานีธัพพุตานิสัมมาคตานิพูหุมานิวายานิวาอันตาลิเขสัเบวัพุตาสุมาณ a at sa ah ah <c oughs> k a วัตุอัตตปิสกัจจสุนตุภัสิตันสัสมาหิพุตานิสัมมิธาสัเบเมตังการุธามานุสิยาภัสยาติวาจาราโตจาราติเยภาลิงตาสมาหิเนลาคขาตาปัมมัตตายังกินทีวิตังอิทังวาหุลังวาสากสุวายังลักตนังปณิตังนาโน สามังอาติตาทาสัเตนาอิตัมปิพุทเทราลังมินิตังเอเตนะสัตเตนาสทนติหุนตุกายังเวลาคังมาตังวินิตังยะานาคาสกายามุนิสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสัมมาหิปินเตอิธัมปีธมีราลังมินิตังเอเตนะสัตเทนะโทนติหุนตุยามุทัสเสโลปาลิวันนะยิสุจิงสมาธิมานาตะลิกันยามาหะ โสสมาธินะเตนาสะโมนาวิชติทัมพีธเมรัตนมณีตังเอเตนาสักเกนะสวันติโหตุเยปุคคลาอทาสาตะปะสาถาจาตะลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิณายะสุคาถาสาวกาเอเตสุตินานิมหาผลานิอีทัมพีสังเฆรัตนมณีตังเอเตนาสักเกนะสวันติโหตุเยสุภอยุตตามนาสาถาเอนามีกามิโคตมสาสนาอีเต ဖတိမတာရမတနိခေနသန္ဓမိတနိပုတိဘုသမာနီသံပိသံတီလတရာမိတံເຫເຕນະສັດເທນະສວັນຕິຫົນໂຕຍັດຕິນທະກິໂລພາທວິນຊີໂຕສິຍາຈຕະມພີ વા ເທພີສໍາພະຄໍາວິໂຍທາທຸປະມັງສວມຸສັງວາຊາມິຍောປະລຍາສັດຕະນີອະພິທາສະພີທໍາປິສັງເຄລະນີຕံເຫເຕນະສັດເທນະສວັນຕິໂຕເຍ อาเนียสัจจานิภิกาวายันติทำดีเราไปเยนะสุเทสิตานิปินดาปิเตหติภูสะปมาตานาเตภาวะอัตมามาทิยันติธทำดีสังเขลือทางมินิตังเอเตนะสัจเจนะสวันติหุนตูสาหวมาสาทัศสนาสัมปทายาตายาสุธรรมะชาหิตาภาวิติสักยายทีเทวิตเจเกเจตันจาเซลามภะตัง ว่าปียาทีหินจิจะตัวาภายิยจะเวมุตโตชาจาพิธานานิอาภาปกาตุยธทมปีสังเคละกามีตังเอตินาสตนะสวันติหุ่นโตกินยาปิโสขมังคโลติปาปังขังกายนาวาจายุทาเจตัสวาอาภาโพโสตัสสะปฏิชทตาอาภาพตาธิปัสตาสาวุทาอีธทมปีสังเคละดัมีตังเอเตินาสจีนัวันติหุ่นโต วานาปะคุณเพยยาธาภูสิตัคเฆคิมานาเมเสปัฏามาเสมิฮิเฮตานุบามังทมาลังอาเทสยีนิพานาการมีปาลามาหิตายาอิธรรมปิพุทเถระตังนีตังเอเตนะสะเจนะสุนติหนโตวาโลวาลันิววาราโทวาราหาโลอนุตาโลธรรมาวังอาเทสยิอิธรรมปิพุทเถระตังนีตังเอเตนะสะเจนะสวันติหนโต ทีนางุลานังนาวังนาทีสามภาวังวิลาตาทิตายติเกภาวสมิเตกินาปีชาวิลิชาธานิพันเตตีลาญาธาญาบัติปโอีธรรมปิสังเกตระมีตังอิเตนสัสเจนะสัมวันติหุ่นตุยานิธาบูตานิสัมมาคตังมีโกมานิวายานิวาตาเลคีตัทัดกตังเทวานุตติตังโัวทางนามสัมมาสวันติหุ่นตุยานิธาบูตานิสัมมาคตานิโกมานิวา นิวาอาตาลิเีตถาตตังเทวมานุสาปูชิทังธรรมนามาสมาสุวันติข้นตัยานิดาปูตานิาธรรมทตาณีภูมานิวายาณีวา,าตาลเคตถาตตังเทวนานุสชาปูชิตังสังธรรมนามาสมาสุวันติหุนตัวบทที่สิบเอ็ดอาดานาติยาปริต สัพพโลคามินิมุตโตสัพพะสันตะภาวะคิตโตสัพพะเวรามัติกันโตนิปุตโตจัตุวังภาวะสัพพิติโยวิวันชัตุสัพพะโลโกโววินาสตุมาเตภาวะวัวันตรายุสุขีทิกายุโกภาวะอภิวัตนาสีลิสานิจังบุทาปัจายโนจัตตาโลธรรมะวันทันติอายุวันโนสุขังพระลังบทที่ทยยสิบสองอธิตตปริยายาสูตร เอวันเมสุตังเวคังสมยังภควาคายังวิหารติคายาสิเสสาธิภิกุสาเหนะทารโฆภควาภิกขุอมนเทติสภาภังภิกเวอทิฏังปินตาภิกขเวสภาังอทิตังสกุปภเวอทิฏังรูปาอทิฏังสกุปวิญญาณังอทิฏังสกุปสัมปัสโสอทิฏังสกุปสัมปัสสะยะอุปจติเวทัยตันทุกขังวาทุขังอทุภามุขังวะสัมปิอทิฏังเกนะอทิฏังนิทังกะหินาโตกะหินามะอะกินา သာဒီတံသာတိအားကာလာမာနေနသောေဂေတိဝေတုဟိသောမနေယုပညေသိအတိနတိဝထာမိသောတံအေတာသာသာအေတာသောတဝိညာနာတိတံသောတသမထသောတေယံပိသံသောတာသမထသဘာတ္တယောပဋ္ဌိဝေသတံသူဖံဝတုဖံဝါအတုဖံဝတုဖံဝါတံပြေတံကေနအတိတံသူတံကာခိနတောကာခိနမောအခိနောအာဒီတံသာတိအားကာလာမာနေနသောေဂေပရိတိဝေဝိဒုဝေနောမနေယုပညေသိအတိနတိဝထာမိကာနံအတိတံ คันธาตตานาวิญญาณติตังคันาสัพะทจิตตยามีทางคันาสัพสัพพะยาปัจจกเวทัังังวตุขังวะทุขัมสุขังวะตัมปิยติตังเกนะิตังติตังลาขะกินาโกินาโหกินาอาติดังชาติยาชาลามาลานีนะสุขีเปริเทวีทุกีโทมัสยุปายาสอติมานติมัมี ชีวะอธิตาราสาตีตาชีวะวิญญาณังตีตังชีวะสัมโพโทอธิโตยัมปิทังชีวะสัมปัสสภาจยาปจติเวกันตังวิภังมติภังวาอธิกรรมขวาตัมปิเอตังเกนะตีตังตังลหะจีนะทวกะกีนะมะหะจีนะหะลีตังชาติยาสาลามะลัยนะสุปะยิกะนิกิเวกิรีโทมาเสอยู่ปัญจะเสยติอะทินัตติวะทามิกายะอธิโต ဘောတာမာဒီတာကံယဗိညာဏဒီတာကံယခါမကောတိတောယံပိသံကံယသမတ်အာဇာယောပဋိတိဝေတနာဒုက္ခังဝါဒုက္ခังဝါသူဝါမစ္စောဘာတောဗိက္ကံເນນາຕິທັງຕັງລາຄະວິນາທောລະຄິນາມໍຄິນາດີດັງຊາດີຍາຊາລາມະລະນິນາ သောကေယဖလိတေမိတေဟေတုမနစေယောပယေစေရတ္တေနာဒီဝတာမိမနောဒီသောတာမဒါတဝဏော వి ညာနံဒီတံမနောသမထာကတိောယံမိသံမနောသဘစဘတယောကောတိဝေတံသံခေါမဒုခမသုရမကုရမမပြေတံ కే နာတိတံလကခိနသောသခိနမောခိနံဒါံထာတေယ จาละมารีนาสกิบลิเทวีทุมีโทมนาสีอุบันยาสียาทิยารวัตมีเอวังภาสังเบุตวานาลียาสโรจาโกสามีปีนีปินนาีโลเกสุปีนิปินนาตีจาโุมยานีปีนีปินนาตีจาโุสัมภัสเปีนีปินนาตีญาณิทังจาโุสัปปะสปะจะยาวภัสติเวทุข้างวาทุข้างวาุกรมาทุข้างวาตังสามีปีนีปินนาสี သောသ so, ံမိမိနိက္ခေတေခေါဘီမိနိနာတိသောသံဉ္ဇာမိမိနိနာတိသောသာသာမသိပိနိနိနာတိယံမိထံသောသောသောသာပ္ပန္နယောကန္တိဝေနိထံလောကဝတ်္ထုလောကမာထူဝမသောလောကသံမိမိနိပိနိက္ခေတေကာနာသံမိမိနိပိနိနာတိခေါဘီမိနိနာတိကာနာဘဉ္ဇာမိမိနိနာတိကာနာသာမသိပိနိနိနာတိယံမိထံ กายานุปัสสนาสภาตยาปจฺจติเวทนานังวํวตุํวํอุทฺธามาสุขํวาตาคมีปีนิปินตินติเขวหะยติปีนิปินติลรสิปินิปินติเขวหะวินันติปีติปินตินิรติเขวหะสภาเสปีนิปินติยมิทังเขวหะสมาสภาตยาปจฺจติเวทนานังวํวตุํวํอุทฺธามาสุขํวาตาคมีปีนิปินติกายังสมิปีนิปินติโภทาปีติปินตินิปินติกายังอนันติปีติปินติกายังกมฺมกะปีติปินติยมิทังกายังธมฺมสภาตยาปจฺจติเวทนานังวํวตุํวํอุทฺธามาสุขํวาตาคมีปีนิปินติ สติมานาสมมิีปิณิปินาติขามิโทปิณิปินาติมโนวิญญาณปินิปินาติมโนธรรมาสปิณิปินาติยามิทางมโนสัรมภสสะพัจจะยาวกว่าจติเวทาตุขังวัตุภังมาตุวามาสุภังวตาสมมิปิณิปินาตินี่ปินทางเวลาสติเวลาามิมุจติวิมุตตาสิวิมุตตามิจติานะวติินาติวิสิตังพัมมจามิยังการต่างกาและหียังนาปะละอาิตยายาติปะจานิติจามาวจัปวะวะจามานาเตปิขุวะโตขาสิตังอภินาถุวิมาสมาเิ ปัญญามานิตาสาพิภูตา,าหาสะอนุปัฏฐาะสวิจิตานีวิมุขู่ตีบทที่สิบสามอนันตาราคาณสุดตัง เอวันเมสุตังเอกังสมัยยังภาควาภาลานาียังวีหะลาติอาสิปเนมีขไทยตาลาโคภาวะปัญชาวะกีเยพิขวามเทสีลูือความพิกเวอานันตาลูกปังใจทางพี่ข่าวเวอตาอาภาวิสาหน่ายทางลูกปังพาตายยาสั่งวัตเตียรพีดาจะลูกเปอเอวังเมลูกปังโหตุเอวังเมลูกปังมาโหติติยาสมาจะพกพีเวลูกปังเนนตาต่างสามาลูกปังพาตายยาสั่งวัตตินาจาราภติลูกเปเอวังเมลูกปังโหตุเอวังเมลูกปังมาโหติติเวทนาอานันตาเวทนาจ อหิทังวีเขาวีอัตตาอภภาวิสานาอิทังวิธนาอภัทไยยังวุตติยัลาภิเดจาวิธนายาเอวังมีวิธนาหุตุเอวังมีวิธนามาหุสิติยาสมาจัาภพิเววิธนาอนันตาสัตสามมาวิธนาอภัทไยยังวุตตินาจาราภาติเวทนายาเอวังมีวิธนาหุตุเอวังมีวิธนามาหุสิติสัญญานณตาสัญญาจา อีทางพี่ขาวีอัตตาอภาวิชาหนายิธรรมสัญญาพัตยาทรงกตัยาลาพัดยาสัญญาอยาเอวังมีสัญญาหัตุวเอวังมีสัญญามาหัวสิทธิอยากสามารถจากโควิเวสัญญานันตาต่สามารถสัญญาภัฒยาทรงก็ตัดีนาจาราภัทสัญญาอยาเอวังมีสัญญาหัตุเอวังมีสัญญามาเฮสุนติสังฆาลานันตาสังฆาราจีทางพี่ขาวีอัตตาอภาวิโา ยีถังส้าข้าหาพธายาส่องวัตระยราภีรจารสังฆารีสุยมังมีสังฆาราวตุยมังมีสังฆารามายสุนติยสมาโชโคพิเขาวมสังฆารานันตาตั้งสามาสังฆาราพระธายาส่องวัตตินาจาราภะติสังฆารยสุยมังมีสังฆาราวตุยมังมีสังฆารามัยสุนติ วิญญาณังนันตาวิญญาณังใจหิทังวิขาววิอัตตาอภาวิสานัยทังวิญญาณังอาทายาทังวัตถยาลภเราจาวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหัตัวเอวังมีวิญญาณังมาหสีติยัสมาจาโหพิเววิญญาณังนันตาตัสามาวิญญาณังอาทายาทังวัตตินาจารวาติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหัตัวเอวังมีวิญญาณังมาหสีติทังจิมัญญาทัพิเวรุปังจังวานิจังวัติมังจังพันเตยามันานิจังทุกขั้งวัตถุขัง้งวัตติ Ngitung, Mama itu teman itu niat tadi. Meyatapi... โนหิตังวันเตตังิงมันตาพิเวเวทนานเจวาวันิจาวันเตจันยมานานนี่ต่งข้างวลาดูข้างวัติตุกข้างวันเตยมานานนี่ตัางดูข้างวิปริมาธัรมกาลานุตังธรรมานุปฏีดกงอตังมาม่อโซตมานิ่อโซมีอัตติโนยตังฑวันเตตังฑิงันตาพิคเขาเวสัญญานิเจวาวันิจาวีนจ้าพันเตยมันานนต่างดข้งวลาุกข้างวัตูข้างวันเตยามานานน่ต่างดข้างวิปริมาธัรมกาลานุตังธรรมานุปธีดวงเอตังมาม่อโรตมาไม่อโซมีอัต วัดอินทรปันเทียมันานุจังดูข้งวัต้องดูข้งวัดที่ดูข้งปันเทยมันานุจังดูข้งวิปริมามาธรรมารานุตังธมานุวัดที่ตรงเอตังมามาอิทัตมาอิทัตเมตตตีโนเอตังพันเตแต่งกิงมันจะทับชี้ไปวิญญาณนิจังวานิจังวัดทีนิจังปันเทยมันานุจังดูข้งวัต้องดูข้งวัดที่ดูข้งปันเทียมันานุจังดูข้งวิปริมามาธรรมารานุตังธมานุวัดที่ตรงเอตังมามาอิทัตมาอิทัตเมตตตีโนเอตังพันเต သာသမာတိယာပိယေယံဇံတိန္တိနုပန္တိတာနာသတပန်တုပန္နာဇာတဝရိဓဝလံသံဝါသုနံဝိနံဝါပိတံဝါယံတုလေစတိကေဝါသဗဟံရူပံေတံမာမေသောသမနီနံမေသောတတိေဝမေတံသဒါဗုဒံသမ္မပညာညံသံတပညာကတိဝေဒနာတိတာနာသတပန်တုပန္နာဇာတဝရိဓဝလံဇာဝေမာဝိနံဝါရိတာဝါယံ กุเลสัญเกวาสภาวเวชนะนิธรรมามนีสดธรมามียามิสวัตติเอวามีทางยาทาปุจังสขมาปัญญายะนับพันยากาิสัญญาธิตาเนศดาปัญจุบานาจาตาวาภิดาวาาลกาวาุมาวาีนังาวาณีธรงมายัญกุเลสัญเกวาสภาสัญญาณิธมามนีสวมามีนามิสวัตติเอวามีตงยาาปุจังสมาปัญญายััเเกจิทังขารติตาณัตาปัญจุบนาจาตาวาภิาวาาลสามาวาุมาวาณีนามวาีัาวาเยกุเลสัญเกวาสภาพสังขาร เนตังมามใน่อนทมนามีท่อนตติเอว่ามตังยาทาปุตางท้ามาปัญยาาะังยังกินทีวินญานังทิตานาคตาปะจุปนาจตาวาพิถาวาลาสัมาสุมาวินามาวินังวายันตุเลสันติเว่าัะพังวิญญานังในตางมามาน่อนมนามีทอนติ เอวาเมตังจตังภูมิตังธัมมานิยันตะธนพเพียงบางครั้งที่ก็เลยตัวว่าอัญญาสภาวะโลกัสมีนี้เป็นอทีเวณยปินิปินติสังขาริสุปีนี้ปินติวิญญาณัสมีปินิปินติวิลาสาติวิลาคามิมุจจติวิมุตติปินยานังโทติหินาติมุจจิตังธรรมโจติอย่างกระตังกาลิยังนาผลอธิวิยาปิปจนะวิธรรมโอจังพระว่านาทมานาปัญจมากิจาธิโกโอจังสิตาอะนติมะสมาจาปะ9 calendar family time gamma mani kontra bhakti jalangi kunan anparaya ka vikitani vimukti sungo thi